ภรรยาโชครถแห่ต่อสายตรงรู้ซึ้งกับผู้ใหญ่ กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกจับตามองขึ้นมาเป็นอีกครั้ง เมื่อล่าสุด ณ จุฑารัตน์ ภรรยาคู่ชีวิตของศิลปินหนุ่มชื่อดัง โชคมงคลสินชื่น หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อโชครถแห่ ได้ใช้พื้นที่บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เขียนข้อความจากใจ กล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต โดยเฉพาะกับกรณีดราม่าที่มีชื่อของสองรุ่นพี่บอลเชิญยิ้มและดอนพัชกรเข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อวานหนูติดต่อไปหาพี่ดอนและพี่บอลเพื่อขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด พอเวลาผ่านมาพวกเราได้เรียนรู้ว่าเราได้ทำลายโอกาสดีๆที่ผู้ใหญ่ให้มา ด้วยการทำตัวไม่น่ารักและไม่น่าให้อภัย แต่พี่บอลก็คือพี่บอลผู้ใหญ่ใจดีคนเดิม ที่ไม่ต่อว่าหนูสักคำ และบอกว่าไม่โกรธไม่ถือสา ส่วนพี่ดอนก็ให้บทเรียนมากมาย เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเวลาเราอยู่จุดสูงสุด อย่าก้าวร้าว อย่าปากดี อย่าคึกคะนอง เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ หนูไม่อาจย้อนไปแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตได้ แต่ยอมรับมันและทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอโทษทุกคนที่ต้องมารับรู้เรื่องนี้ และขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ จากนี้ไปหนูจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หนูอยากกลับมาเป็นภรรยาที่ดี และเป็นแม่ที่น่ารักของลูก ยิ่งเป็นที่รู้จักยิ่งต้องถ่อมตัว ย้อนเวลาไม่ได้แต่แก้ไขได้ ซึ่งนอกจากนั้นจุฑารัตน์จะออกมากล่าวคำขอโทษรุ่นพี่ทั้งสองคนด้วยความจริงใจผ่านสื่ออย่างเป็นทางการแล้ว ทางด้านของโชครถแห่ก็ยังได้รีโพสต์ข้อความดังกล่าวลงบน เฟซบุ๊ก ของตนเองเช่นกัน พร้อมกับระบุข้อความว่า พวกเราขอโทษจริงๆครับพี่บอลพี่ดอน ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆที่ส่งถึงทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเธอควบตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวให้กับสามีสุดแนวอีกต่างหาก นัทเป็นสาวไทยแท้ แม้จะมีหน้าตาคล้ายลูกครึ่ง เธอเกิดที่จังหวัดสระแก้ว ส่วนเรื่องราวความรักของนัทและโชคนั้น ทั้งคู่เจอกันใน เฟซบุ๊ก นัทเดิมทีเป็น เอฟ ซี ของโชคมาก่อน ก่อนจะเริ่มคุยกันและคบกัน แม้ทั้งคู่จะอายุห่างกันถึง เก้า ปีก็ตาม ซึ่งหลังจากที่คบกันนัทก็ได้เข้ามาจัดการดูแลชีวิตของโชค โชคมงคล เพราะก่อนหน้านี้อีกฝ่ายใช้ชีวิตได้เละเทะมาก ซึ่งโชคก็บอกว่ารู้สึกโชคดีที่ได้นัทมาเป็นคนข้างกาย เพราะเข้ามาช่วยจัดการชีวิตได้เป็นอย่างดีนั่นเอง